สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูนึ่งปลานิลสมุนไพร เนื้อปลานิลหวานๆแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพร ทานคู่กับแจ่วพริกสดนะคะ ทุกคนรับรองว่าข้าวหมดเป็นกระติบแน่นอน เข้าไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของปลานิลกันก่อนนะคะแม่ลุงก็จะนำปลานิลมาหั่นเป็นชิ้น แม่ลุงชอบหั่นปลาแบบเป็นชิ้นมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลาคลุกกับเครื่องปรุงแล้วก็เครื่องสมุนไพรเนี่ยจะได้เข้ารสได้ดี ถ้าไม่ชอบหั่นปลาแบบเป็นชิ้นก็นึ่งเป็นตัวก็ได้นะคะ บั้งปลาซะหน่อยเครื่องปรุงจะได้ซึมเข้า พอเราหั่นปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาคลุกกับเกลือ ใช้เกลือถูให้ทั่วเนื้อปลานะคะ ยิ่งตรงท้องปลาเนี่ยยิ่งต้องใช้เกลือถู เพราะว่าส่วนนี้จะทำให้ ขาวมากๆเลย ถ้าเราล้างไม่ดี พอคลุกได้ทั่วเนื้อปลาดีแล้วก็เอามาล้างนะคะ ล้างน้ำเกลือออกให้หมด ล้างสักประมาณ 2-3 น้ำหรือว่าตามที่ต้องการได้เลย ต่อไปเราจะมาเตรียมเครื่องสำหรับตำหมักปลา สมุนไพรก็จะมีตะไคร้ หอมแดงนะคะทุกคน แล้วก็กระเทียม อีกอย่างหนึ่งก็คือใบมะกรูดนะคะ สำหรับตะไคร้กับใบมะกรูดเนี่ยใส่ได้เยอะๆเลยนะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ เวลาเอาไปตำจะได้ละเอียดได้ง่ายๆ สำหรับตะไคร้แม่ลุงใช้ 5 ต้น จะใช้เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆ หั่นตะไคร้เสร็จเรียบร้อยแล้วนำใบมะกรูดมาซอยต่อ ใบมะกรูดประมาณ 10 ใบค่ะ พอซอยทุกอย่างได้ครบแล้วก็นำมาตำนะคะ ตำให้ละเอียด ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม แม่ลุงจะตำให้ออกไปทางแหลกหน่อยนะคะทุกคนหรือว่าละเอียดหน่อย เวลาไปนึ่งสมุนไพรต่างๆจะได้ออกกลิ่นดีแล้วก็ทำให้ปลาของเรามีความหอม ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตักไปผสมกับเนื้อปลา ปรุงรสชาติด้วยเกลือแกงผงชูรสแล้วก็ผงปรุงรสนะคะเครื่องปรุงของแม่ลุงก็ปรุงแค่นี้เองนะทุกคนแค่นี้ก็ อร่อยดีแล้วเนาะเพราะว่า ผงชูรสกับผงปรุงรสเนี่ยก็มีความกลมกล่อมแล้วค่ะเนื้อปลาเขามีความหวานอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรเยอะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นถุงมือก็ได้นะคะหรือว่าใช้เป็นมือนวดก็ได้เครื่องปรุงต่างๆจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อปลาได้ดี เราก็ได้ในส่วนของเนื้อปลาแล้วนะคะไปเตรียมในส่วนของผักที่จะเอามานึ่งกับปลากันเลยค่ะ ผักของเราในวันนี้ที่จะเอามานึ่งก็จะมีหัวปลีมะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฟักทอง นำหัวปลีมาผ่าเป็น4ส่วนแล้วก็ให้นำเอาไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ พอเตรียมผักเตรียมปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดใส่ซึ้งนึ่งกันเลยค่ะ เพื่อนๆชอบกินผักอะไรก็ซื้อมาตามชอบได้เลย ของแม่ลุงก็มีแค่นี้เองนะคะ นี่ก็เป็นผักที่แม่ลุงชอบกินทั้งนั้นเลยค่ะฟักทองนึ่งออกมาแล้วก็จะมีความมันหอมหวานมะเขือเปราะนึ่งออกมาแล้วก็หวานเช่นกันนะคะทุกคน ยิ่งเป็นมะเขือพวงนะคะเอามานึ่งยิ่งอร่อย ปิดฝาให้สนิทแล้วก็นึ่งไปจนกว่าจะสุก ในระหว่างที่เรารอก็มาทำในส่วนของตำแจ่วกันค่ะ ใส่พริกจินดาเขียวแดงลงไปนะคะตามด้วยหอมแดงกระเทียม คั่วให้ออกไปทางสุกไหม้เลยนะคะทุกคนกลิ่นของตำแจ่วเนี่ยจะได้หอมๆสุกดีแล้วเดี๋ยวเราไปตำกันค่ะ ตำพริกกับกระเทียมหอมแดงได้ละเอียดดีแล้ว ปรุงรสชาติด้วยผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็มะนาว ในส่วนของรสชาติปรุงได้ตามชอบเลยนะคะ แม่ลุงก็จะปรุงให้ออกเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็นัวๆกลมกล่อม ปรุงรสชาติในแบบที่ตัวเองชอบได้แล้วใส่เป็นต้นหอมซอยผักชีซอย คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งเราก็ได้ในส่วนของแจ่วพริกสดหรือว่าพริกดิบแล้วค่ะ ตำแจ่วเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูในส่วนของปลากัน โหทุกอย่างก็สุกดีแล้วค่ะทุกคนหอมมากๆไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับเมนูนึ่งปลานิลสมุนไพรเสิร์ฟพร้อมกับตำแจ่วแบบบ้านๆนะคะ ปลานิลเนื้อหวานๆนะคะคลุกเคล้ากับเครื่องสมุนไพรทั้งหอมทั้งอร่อยมีความกลมกล่อม ทานแกล้มกับตำแจ่วนะคะแล้วก็ ผักนึ่งตามชอบ ถึงจะเป็นเมนูกับข้าวบ้านๆแต่รับรองว่าข้าวหมดเป็นกระติบแน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงช่องครัวกัณฐมณี Channel ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ